สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ทุกทุกท่านค่ะ สวัสดีทักทายด้วยค่ะด้วยมากินข้าวนำกันค่ะเพื่อนๆค่ะ ซุปดอกสังค่ะเพื่อนๆ ซุปดอกสังแบบแสบนะคะเนาะ อืม มีใครกินเป็นคือยายเพชรบ่คะ ซุปใส่ป่นใส่หน้าเนาะแบบแสบ อาหารบ้านเฮาค่ะเพื่อนๆ อืม แซ่บ จุดมีผัดหมูด้วย ผัดหมูใส่ผักคะน้าเจียว กินแล้วก่อนแล้วสิเสียใจ ผัดหมูใส่ผักคะน้าค่ะ <laughs> มันกำลังกระแสเนาะ นี่สมเนาะ สมเนื้อ แล้วต้องกลม ยายเพชรกินซุปดอกสังก่อน อืมแซ่บค่ะเพื่อนๆ ลางบ้านเพิ่นก็บ่กินเด้อ ลางบ้านเพิ่นบ่มีดอกสังเนาะ แต่บ้านยายเพชรนี่มัก ซุปใส่ปลาทู ตำปลาทูใส่ อืม แซ่บ แซ่บบ่ว่าคือเป็นคำแรกค่ะคำสุดท้ายของเพื่อนๆเนาะ <laughs> แซ่บหลายอยู่ค่ะเด้อ เพื่อนๆมักคือยายเพชรปะเนาะ อืมมันกลางพอ เป็นปลาทูใส่ มันอากาศเปลี่ยนเด้อเพื่อนๆบ้านเพื่อน เมื่อวานร้อน มื้อนี้หนาวเนาะ โอ้ยมีกลางพอ อืม แบบแซ่บ แซ่บหลายค่ะเพื่อนๆค่ะ อืม เมนูซุปดอกสัง อืม แซ่บ กินเอาก่อน คำสุดท้าย มีอีกอยู่ค่ะเพื่อนๆคะ ย้านเพื่อนๆเบิ่งโดนเนาะ มือคลิปนี้ยายเพชรก็ขอลาไปก่อน ขอบคุณเพื่อนๆที่ชมคลิป พ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ